อยู่รอดในสนามชีวิต แม้จะรู้สึกว่าถูกต้อนจนมุม ไม่มีใครชอบความรู้สึกเหมือนกำลังถูกต้อนจนมุม มันอึดอัด เหมือนกำแพงรอบตัวกำลังบีบเข้ามาทีละนิด บางครั้งเรามองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นช่องว่างที่จะก้าวออกไป บางครั้งเหมือนเราถูกบังคับให้เลือก ทั้งที่ไม่อยากเลือกเลยสักทาง ในช่วงเวลาแบบนั้น เรามักตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วฉันจะทำยังไงต่อไป หรือบางคนอาจเผลอคิดว่า นี่หรือคือจุดจบของฉัน แต่ความจริงแล้ว การถูกต้อนจนมุมอาจไม่ใช่จุดจบ มันอาจเป็นเพียงจุดเปลี่ยนที่ชีวิตบังคับให้เรามองเห็นบางสิ่ง สิ่งที่เราอาจไม่เคยมอง สิ่งที่เราไม่เคยกล้าลอง และสิ่งที่อาจพาเราไปไกลกว่าที่คิด กฎของสนามชีวิต ไม่มีใครรอดโดยไม่เคยถูกบีบ ในสนามชีวิตไม่มีใครเดินไปอย่างราบรื่นตลอดเส้นทาง ทุกคนต้องผ่านการถูกบีบ ถูกบังคับให้ตัดสินใจ หรือถูกดันให้ออกจากพื้นที่ปลอดภัย Comfort Zone นี่ไม่ใช่ความยุติธรรมของชีวิต แต่มันคือกฎการเติบโต เพราะคนเราจะรู้ว่าตัวเองแข็งแรงแค่ไหน ก็ต่อเมื่อถูกทดสอบ เราจะรู้ว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มากแค่ไหน ก็ต่อเมื่อไม่มีทางเลือกชัดเจนตรงหน้า และเราจะรู้ว่าหัวใจเรามีพลังมากเพียงใด ก็ต่อเมื่อมันแทบจะแตกสลาย เหมือนดอกไม้บางชนิดที่งอกงามได้เฉพาะในดินที่แห้งแล้ง เหมือนนกที่ต้องเรียนรู้การบิน เพราะรังไม่ปลอดภัยพอให้ซ่อนตลอดไป และเหมือนเราที่ต้องเรียนรู้จะยืนหยัดแม้จะไม่มีใครยื่นมือมาดึงขึ้น เปลี่ยนมุมอับให้เป็นมุมมอง หลายครั้งเรามองเห็นเพียงกำแพงตรงหน้า จนลืมมองหามุมอื่นของห้อง บางทีเราอาจไม่ได้ถูกปิดกั้น แต่แค่ยืนอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นทางออก สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งรอดจากสถานการณ์จนมุม ไม่ใช่โชคดีเสมอไป แต่คือความสามารถในการมองเห็นมุมมองใหม่ในสถานการณ์เดิม ถ้าเงินไม่พอ บางทีนี่อาจเป็นโอกาสเรียนรู้การจัดการงานอย่างแท้จริง ถ้างานที่ทำอยู่ไม่ปลอดภัย บางทีนี่อาจเป็นแรงผลักให้เราหางานที่เหมาะกับหัวใจมากกว่า ถ้าความสัมพันธ์พังทลาย บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่เราจะหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์กับตัวเองก็เป็นได้ การถูกบีบให้จนมุม อาจเป็นเหมือนมือที่ผลักให้เรามองไปในทิศที่ไม่เคยมอง และในทิศนั้นอาจมีประตูที่เรามองข้ามมาตลอดก็เป็นได้ ศิลปะของการอยู่รอด คือ หยุด หายใจ และเห็น เวลาถูกต้อนจนมุม สิ่งแรกที่ใจเรามักทำคือ ตื่นตระหนก แต่สิ่งที่ควรทำคือ การหยุด หายใจ และมองให้เห็น หนึ่ง หยุด หยุดคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาทั้งหมดในทันที เพราะความรีบร้อนมักจะทำให้เรามองข้ามรายละเอียดสำคัญ การหยุดเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมง อาจจะทำให้เรากลับมามีสมาธิ สอง หายใจ ดูเหมือนง่าย แต่ในช่วงตึงเครียด ร่างกายเรามักหายใจตื้นจนสมองขาดออกซิเจน ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง คุณจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าลง และความคิดเริ่มชัดเจนขึ้น สาม เห็น เริ่มมองสิ่งรอบตัวอย่างคนที่ยืนอยู่ข้างนอกสถานการณ์ บางครั้งเพียงแค่เปลี่ยนมุมที่มอง ก็ทำให้เห็นช่องทางรอดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พลังที่คุณไม่รู้ว่ามี จนกว่าจะไม่มีใครช่วย มนุษย์มีพลังซ่อนอยู่มหาศาล และเรามักไม่รู้ว่ามีพลังนั้นจนกระทั่งไม่มีใครให้พึ่งพา วันที่คุณรู้สึกถูกต้อนจนมุม อาจเป็นวันที่คุณได้ค้นพบตัวคุณอีกคน คนที่ใจแข็งกว่า คิดรอบคอบกว่า และเด็ดเดี่ยวกว่าเดิม ความกล้าส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการไม่มีความกลัว แต่มันเกิดจากการเดินต่อไปทั้งที่กลัวอยู่ ความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่ล้มเลย แต่มันคือการลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้มลง สัญญาณว่าคุณจะรอดแม้วันนี้ดูแย่ แม้จะอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย คุณยังมีโอกาสรอดถ้า คุณยังมีความคิดว่า ฉันอยากหาทางออก คุณยังมีพลังเล็กๆในการขยับ แม้เพียงก้าวเดียว คุณยังมองเห็นว่าชีวิตข้างหน้ายังมีความหมาย คุณยังเชื่อว่าการพยายามมีค่ามากกว่าการยอมแพ้ ตราบใดที่คุณยังคิด ยังหายใจ และยังอยากลองอีกครั้ง คุณก็ยังไม่ได้แพ้ บทเรียนจากคนที่รอดพ้นจากมุมอับ หลายเรื่องราวในโลกนี้บอกเราว่า คนที่รอดจากสถานการณ์จนมุม ไม่ใช่คนที่มีพลังมากที่สุดตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่ยอมให้ตัวเองเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เขาอาจยอมถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อรอด แต่ก็พร้อมก้าวกลับมาหนักแน่นกว่าเดิม เขาอาจยอมปล่อยบางสิ่งที่รัก เพื่อให้เหลือพื้นที่พอสำหรับสิ่งที่จำเป็นกว่า บางครั้งการอยู่รอดไม่ได้หมายถึงการชนะในทันที แต่มันหมายถึงการรักษาพลังให้พอสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป ความจริงที่ใจควรรู้ หนึ่ง ชีวิตไม่เคยตั้งใจทำร้ายคุณ มันเพียงแค่ทดสอบว่าคุณพร้อมจะก้าวไปอีกขั้นหรือยัง สอง ไม่มีทางตันที่ไม่มีบทเรียนซ่อนอยู่ สิ่งที่คุณเผชิญวันนี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พรุ่งนี้ของคุณแข็งแรงขึ้นก็ได้ สาม การอยู่รอดไม่ใช่เรื่องของโชคอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของทัศนคติ ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ ก้าวออกจากมุม แม้จะไม่มั่นใจ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ความกลัวหายไปก่อนถึงจะก้าว บางครั้ง ความกล้าคือการก้าวทั้งที่ใจยังสั่น คุณอาจไม่เห็นภาพทั้งหมดของเส้นทางข้างหน้า แต่ถ้าคุณเริ่มเดิน เพียงแค่ไม่กี่ก้าวแรก ช่องว่างใหม่จะค่อยๆเปิดให้เห็น ชีวิตไม่ต้องการให้คุณรู้คำตอบล่วงหน้า มันแค่ต้องการให้คุณเชื่อว่า ฉันจะไม่หยุดตรงนี้ สุดท้ายจากมุมอับสู่พื้นที่ใหม่ จำไว้ว่ามุมที่คุณถูกต้อนวันนี้ อาจกลายเป็นมุมเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่งดงามกว่าที่เคย ไม่มีใครเริ่มต้นจากพื้นที่กว้างขวางเสมอไป หลายคนเริ่มต้นจากมุมเล็กๆ แคบๆ ที่ไม่มีใครคิดว่าจะออกมาได้ แล้ววันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่า ตอนนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือทางลัดให้ฉันไปถึงจุดที่ดีกว่า